สวัสดีครับทุกคนเอ็มนะครับ วันนี้เอ็มจะพาทุกคนไป review โรงแรมแห่งหนึ่งย่านใจกลางของกรุงเทพเลยนะครับ ก็คือ Conrad Hotel นั่นเอง หรือว่า Conrad Bangkok นะครับผมซึ่ง เราจะไป staycation แล้วก็ workcation กันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยทางโรงแรมก็มีจัดโปรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งห้องปกติห้องสูทห้อง ที่รวมในเรื่องของ benefit ต่างๆนะครับผมแล้วก็ เราจะพยายามที่จะ review ให้ครบครันทุกๆมิติของโรงแรมนี้กันเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ครบมากเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้คือโรงแรมอาจจะมีการปิดในเรื่องของบริการบางอย่าง อย่างเช่นยิมหรือสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถเข้าไป review หรือพาเข้าไปชมได้หรือเปล่านะครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ยจะพยายามเอาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดนะครับไปไม่ให้เสียเวลางั้นเราไปเลย โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรม Conrad เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพาไปทัวร์โรงแรมกันนะครับ ไป โอเคปะเดี๋ยวเราไปหาทางเข้ากันนะครับ ข้างในตรงนี้เสียงค่อนข้างดัง ไม่รู้ทางเข้าอยู่ตรงไหน โอเค แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ เราอยู่ชั้น27 นะฮะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปที่ห้องกัน ห้องเรา 2719 นะครับ เป็นห้องประเภท ถึงแล้ว ซึ่งตรงนี้ทางโรงแรมฮิลคือทางโรงแรมอยู่ในเครือของฮิลตันนะครับ ซึ่ง โรงแรมในเครือของฮิลตันเนี่ยก็จะมีมาตรการในเรื่องของตัว Hilton Clean Stay ซึ่งเขาก็จะเช็ค ในเรื่องของ ความสะอาดต่างๆ ของห้องนะครับผม แล้วก็แล้วเขาก็จะมีเป็นตัวสติกเกอร์เป็ดตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะ make sure ว่าห้องนี้เนี่ยพร้อมที่จะรับแขกเข้ามาเข้าพักต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกัน ตอนที่เช็คอินนะครับไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่ามัวแต่แบบวุ่นวาย แล้วก็ทางreception ก็แบบ อาจจะกำลังยุ่งๆอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ถามข้อมูลอะไรมากมาย แล้วก็ ขอจริงๆแล้วขออัปเกรดห้องตามสิทธิ์ของ Gold Member ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ เสียดายคือว่างแค่คืนเดียวคือเอ็มพัก2คืนใช่ไหมฮะแต่ว่ามันว่างแค่คืนเดียว มันก็เลยเดี๋ยวเขาอาจจะแจ้งมาอีกทีหนึ่งว่าพรุ่งนี้เนี่ยสามารถที่จะ ย้ายไปอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้อง Executive Suite ได้ไหมนะครับ แต่ว่า by the way เนี่ยห้องที่เป็น Grand Premium เนี่ยเราก็สามารถใช้ในเรื่องของตัว Club Lounge ได้นะครับซึ่งที่นี่จะเรียกว่า The Diplomat นะครับอยู่ชั้น 1 อยู่ชั้น ตรง reception เลยนะครับผม แล้วก็เวลา ของการที่เราจะไปรับ afternoon tea แล้วก็ evening cocktail เนี่ยก็คือตอน2โมงครึ่งจนถึง4โมงครึ่งนะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือเป็นตัว evening cocktail ก็คือตอน5โมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็เลยถามเขาว่าแล้วall day เนี่ยเราสามารถไปแบบไปนั่ง drink หาน้ำอะไรอย่างนี้กินได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้นะครับ ก็คือรับแค่ในช่วงของแบบ อาหารในช่วงนี้เท่านั้นเองตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ ส่วนอาหารเช้าเขาก็จะมีใบมาให้นะครับ ซึ่งเราก็ ติ๊กแล้วก็กรอกแล้วก็เอาใบเนี่ยไป drop ไว้ให้ที่ reception ก่อน3ทุ่มในแต่ละวันนะครับผม อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวอาหารเช้ากัน แล้วก็ตัว afternoon tea แล้วก็evening cocktail ของ lounge กันนะครับ ว่าของที่นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าแพ็กเกจเป็นยังไง แล้วก็องค์อาหารเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันไปโอเคครับ ตอนนี้เราไปรับตัว afternoon tea มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะได้เป็น box ตามนี้มาเลย แล้วก็ข้างในก็จะมีทั้ง ของคาวของหวานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วขอโทษทีแอบกินไปแล้วเนาะแล้วก็ กำลังกินค้างอยู่นึกขึ้นได้ว่าต้องถ่ายคลิป โอเคเขาก็จะให้เป็นก๊อก box หนึ่ง box นะครับ ซึ่ง1 box เนี่ยสำหรับ 1 ห้องนะครับ ก็ สำหรับเขาเผื่อไว้แล้วสำหรับ2ที่นะครับ หรือว่า 2 คนนะครับ ในนี้ก็คือจะมี ถ้าเป็นของคาวเนี่ยก็จะมีเป็นแซนด์วิชไก่นะครับ แล้วก็มีเป็น egg มันเป็น snack wrap นะครับ แล้วก็ของหวานจะมี 3 อย่างนะครับ ก็คือมีสโคน มีน่าจะเป็น carrot cake แล้วก็บลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับ พร้อมกับวิปปิ้งครีมแล้วก็ แยมสตรอเบอรี่ที่กินคู่กับตัวสโคนนะครับ ผมจะบอกว่าอร่อยสโคนอร่อยมาก แล้วก็เราสามารถ เลือก ตัว drinks ก็คือเครื่องดื่มได้ด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นพวก soft drink น้ำผลไม้หรือว่าชากาแฟนะครับผม แต่ว่าถ้า เลยเวลาช่วงที่เป็น afternoon tea หรือว่าเป็น evening เนี่ย ก็ตัว drink จะไม่สามารถขอได้นะครับ จะขอได้แค่เฉพาะช่วงที่แบบ ช่วงเวลาที่เขากำหนด 2 ช่วงนี้เท่านั้นเนาะ จะบอกว่าอร่อยสโคนอร่อยมาก โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไป รับตัว Evening Cocktail กันนะครับ ที่ Diplomat Bar ชั้นหนึ่งข้างล่างนะครับ แล้วก็พร้อมส่งกับตัว by breakfast ที่สำหรับพรุ่งนี้เช้ากันด้วยนะครับ ซึ่งเราเลือกเวลาไว้ให้เสิร์ฟตอน9โมงเช้านะครับ ไป เดี๋ยวเราไปที่ Diplomat Bar กันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้drop ไว้ที่นี่ได้เลยไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปส่งให้ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวรอของเราสักครู่นะคะ
ได้เลยครับ
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เดี๋ยวขอเป็น
soft drink น้ำผลไม้ชากาแฟ
ขอเป็น soft drink ก็ได้ครับ ขอเป็นโค้กโค้กปกติใส่น้ำแข็งครับผม
โค้กธรรมดา
ครับผม
แล้วก็
มีใส่น้ำแข็งไหมครับ
เดี๋ยวมีน้ำแข็งเป็นแต่ว่ามันเป็นแก้วเล็กนะคะ
ได้ ได้เลยได้เลย
ได้
โอเค ตอนนี้เราไปรับ ตัว ค็อกเทล evening แล้วนะครับ จะเรียกว่าค็อกเทลก็ไม่ถูกเพราะว่ามันไม่มีเครื่องดื่มค็อกเทลเลยนะครับ ก็เขาก็จะมีเป็นพวกคานาเป้ให้นะครับผม ทั้งอาหารร้อนแล้วก็อาหารเย็นนะฮะอาหารร้อนก็จะมีตามกล่องนี้เลย จะมีพวกตาติย่านะครับเป็นแนวเม็กซิกันนะครับ แล้วก็มีทาโกยากิญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้ผัดไทย roll นะครับ ก็ไทยเป็น international เลยมากๆ แล้วก็จะมีในกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมีเป็นตัวอันนี้เป็นตัวสลัดเหมือนเป็น ส้มตำไก่ย่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสลัดผักนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีของหวานอีกนะครับ ก็จะมีทั้ง ทาร์ตนะครับ แล้วก็เป็น ช็อกโกแลต เค้กช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นของคาวอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ก็น่าจะจุกประมาณหนึ่ง นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปกิน ละ หิว อ่างสวยขนาดนี้เราจะไม่แช่ก็กระไรอยู่นะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะมาแช่น้ำเฉยๆไม่ได้จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเอ็มเตรียมในเรื่องของตัวโฟมมาด้วยนะครับ เราใช้ของตัว A Perfect Day นะครับเขาจะมี 2 สูตรนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นแบบ Sparkling Champagne นะครับกลิ่นหอมมากเพราะว่าใช้ไปแล้วสังเกตได้ว่าหายไปแล้วประมาณเกือบๆครึ่งขวดนะครับกับอีกกลิ่นหนึ่งนะครับก็คือ Strawberry Champagne นะครับ ก็มี 2 กลิ่นให้เลือกแล้วก็บอกว่าฟองเนี่ยตีฟูมากนะครับ อยากที่จะให้ลองใช้กันราคาก็ไม่แพงมากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับเอ็มได้นะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำให้นะครับผมเรามาดูวิธีการใช้ตัวBubble bath gel ตัวนี้นะครับของ A Perfect Day นะครับ ซึ่งวันนี้เอ็มจะใช้เป็นตัวกลิ่น Sparkling Champagne นะครับผมซึ่งจะบอกว่าใช้ง่ายมากๆเลยคืออย่างยี่ห้ออื่นเนี่ยเราจะต้องเปิดน้ำไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่ตัว Bubble Bomb หรือว่า Bubble Bath ลงไปใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเราจะเทตัวเจลลงไปก่อนนะครับ ในจุดที่น้ำมันจะตีลงเข้ามานะครับแล้วก็เราค่อยปล่อยน้ำแรงๆนะครับ เพื่อที่จะ ให้ ตัวน้ำตัวแรงของน้ำเนี่ยตีฟองของมันเองนะครับ แล้วตอนนี้ฟูก็ฟองฟ่องขึ้นมาแล้วนะครับ จะบอกว่าฟองเยอะมากดูได้เลย เมื่อกี้เราใส่ไปแค่ประมาณแค่แบบ เหมือน หนึ่งจะบอกว่าอะไรเอ่ย1/8ของขวดเองนะครับ ซึ่งใส่แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ฟองขึ้นเยอะมาก นะฮะซึ่งตรงนี้แรงของน้ำคือเป็นการตีฟองโดยอัตโนมัตินะครับ คือเราแค่ใส่เจลไปก่อนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ให้แรงดันของน้ำเนี่ยตีฟองขึ้นมาเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปแช่น้ำกัน ครับแล้วเราก็มาอยู่ใน อ่างเรียบร้อยแล้วซึ่งโฟมเยอะมากให้ดูได้เลยนะครับ ซึ่งเราใส่ไปแค่นิดเดียวเองของA Perfect Day นะครับ แล้วจะบอกว่าราคาถูกมากนะฮะก็คือขวดหนึ่งแค่ประมาณ ถ้าจะไม่ผิดประมาณ 200 ต้นๆ เท่านั้นเอง แต่ว่าใช้ได้หลายครั้งเยอะแล้วก็นานมากๆ ใช้แค่นิดเดียวฟองฟู่ขนาดนี้แล้ว
Good morning ครับ เช้าแล้ว เมื่อกี้นี้เขามาเคาะห้องแล้วก็เอาbreakfast มาเสิร์ฟที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ จะบอกว่า ตรงเวลามากเลือกไว้9โมงก็คือมาประมาณ9โมง5นาทีก็ถือว่าโอเคอยู่ จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลา9โมงถึง9โมงครึ่งนะครับ ก็โอเคแล้วก็ เราไปตื่นทาน breakfast กันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้ทาง Reception เขาโทรมาแจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะอัปเกรดห้องเป็นห้อง Executive Suite ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาแม่บ้าน cleaning อะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาโทรมาแจ้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไป ดู ย้ายห้องไปห้องใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ review ได้ ครั้งเดียวได้พัก 2 ห้องเลย <laughs> คุ้มมากๆนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูห้องใหม่ที่เป็น Executive Suite เนี่ย เดี๋ยวเรามาดู breakfast กันว่า breakfast อร่อยไหม ไปตื่นก่อน
แล้วนี่ก็ breakfast ของเรานะครับที่เราสั่งมานะครับ เราเลือกไป 2 แบบนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นเซตนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือก mix and match add on อะไร something อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ จริงๆแล้วอันนี้จะเป็นเซตนี้จะเป็นเซตของตัวอาหารไทยนะครับ ก็จะมีข้าวต้ม มีส้มตำ มีผลไม้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง นะครับ แล้วก็อันนี้เอ็มขอ add on ที่เป็นตัวแฮมแล้วก็ไส้กรอกด้วยนะ ก็เป็น apple juice นะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่ง อันนี้เลือกเป็นเซตญี่ปุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวหมูเหมือนแบบผัดขิง นะครับ แล้วก็ มีชา มีน้ำแอปเปิลมีสลัดผัก มีผลไม้ แล้วก็อันนี้ขอ add on เข้ามาคือเป็นไข่ดาวแบบover easy นะครับ
โอเคครับ แล้วเราก็ได้อัปเดตห้องแล้วนะครับผมเรามาเปลี่ยนห้องย้ายห้องไปที่Executive Suite นะครับ ก็อยู่ชั้น 31 ได้ห้อง 3109 ตรงนี้เลย นะครับ ก็เหมือนเดิมเขามีการแบบว่าเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปดูกัน อันนี้เป็นห้องสูทนะครับ ก็จะอยู่ตรงมุมเลย แล้วก็แยกชัดเจนนะครับ ระหว่าง ห้องนอน ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนั่งเล่น นะครับ ว้าว
โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องของ Executive Suite แล้วนะครับผม ก็เมื่อกี้เราได้พาทัวร์ดูบรรยากาศของห้องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการแบ่งสัดส่วนชัดเจนนะครับ ว่ามีเป็น living area bedroom แล้วก็ bathroom นะครับ ซึ่งขนาดใหญ่กว่าห้อง Grand Premium ที่เราพักคืนแรกนะครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เอ็มเห็นชัดเจนเนี่ยที่มีความแตกต่างกันก็คือห้อง Grand Premium ที่เราพักกันคืนก่อนเนี่ยเป็นห้องที่ renovate แล้วนะครับ ส่วนห้องนี้เนี่ยที่เป็นห้อง Executive Suite เนี่ยน่าจะยังไม่ได้ renovate นะครับ ก็ยังจะมีความเป็นแบบมีความเป็นดูเป็นเก่าๆอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่า Facility ทุกอย่างที่จัดภายในห้องเนี่ย เหมือนกันหมดเลยนะครับ ใหม่ modern เหมือนกันนะครับ แต่แค่บรรยากาศตัวภายในห้องเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ผ่านการ renovate มาเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็happy มาก ๆ เลยนะครับเอ้ยอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่แบบอยากจะ point ไม่ว่าจะเป็นห้องประเภทไหนก็ตามเนี่ยคือทีวีชอบทีวีที่นี่มาก จะไม่เหมือนกับทีวีที่โรงแรมอื่นเลยนะครับ เพราะว่าทีวีที่เนี่ยค่อนข้าง interactive แล้วก็สะดวกสบายมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าเขามีฟังก์ชันที่เป็น Chromecast เลยในตัวนะครับผมซึ่งเราสามารถลิงก์กับทางมือถือของเราแล้วก็เปิดNetflix แล้วก็Disney Plus ขึ้นจอได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาตัวโรงแรมที่จะ staycation หรือว่าเข้าพักเพื่อเป็นการแบบ relax นะครับ ก็สามารถมาจอยแล้วก็มา stay ที่ Conrad Bangkok ที่นี่ได้นะครับ ยังไงขอฝากช่อง EIM Experience it myself ไปเจอกับตัวอีกด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ยังไงขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย